เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้แล้วก็อย่าบ่ต้องถาม
อืม
อืม
เข้าใจแล้วว่ะ
เข้าใจแล้วนะ
ต้องไปถามต้องไปเว้าถึงว่าเฮ้ยใช้เคยเฮ็ดหลังคาคือบ่เฮาบ่ได้บ่จังซั่นจังซี้ต้องเว้า
เออ เจ้าก็ได้เฮือนเลยเด้
บ่ดอกได้เว้าดอก
น้องลอยมือตามปัญญาปัญญา
นางลอยคือกันเด้อ เจ้าแห่งบ่มีสิทธิ์หยังแหละนางลอยหั่น
ได้ยินว่าว้าวนะ
หากเขาเอาเรื่องนี้มาแล้วน่าเศร้าโลด
เออบ่
อืม
ได้ยินอยู่บ่เรามันถามนั่น
มีหยังในใจอยู่นะนางลอย เป็นเงินบาทเลย
อืมไก่แล้วพี่น้องเอ้ยอ่าไข่แล้วบ่ไอ้เกิงไก่นี่อืมสวัสดีและสบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็แล้วแต่เด้อบ่เกี่ยวกับซุมเจ้าแล้วแต่สิเว้ากันน้ำจิตน้ำใจหรือแนวใดหรือเจ้าบ่เอาก็ได้
บ่เกี่ยวกับเฮาเว้ยจะสิไปเว้าเจ้า
เออ เจ้าบ่เอาก็ได้หรือบ่เอาก็ได้เออเอาก็ได้บ่เกี่ยวกับข้อย
อืม แล้วแต่พวก
เพราะเจ้าก็ได้เฮือนได้หยังก็แล้วบ่เกี่ยวกัน
เจ้าคุยกันเอง
แล้วแต่พวกเจ้าเนาะอันนี้
เออบ่ต้องอันนั้นดอกบ่ต้องคุยบ่ต้องถามเพราะเราสิพึ่งพาอาศัยกันเมื่อหน้าอยู่แล้ว
เพิ่นให้ก็เอาเพิ่นบ่ให้แล้วก็อย่าบ่ต้องถาม
อืม
อืม
เข้าใจแล้วว่ะ
เข้าใจแล้วนะ
ต้องไปถามต้องไปเว้าถึงว่าเฮ้ยใช้เคยเฮ็ดหลังคาคือบ่เฮาบ่ได้บ่จังซั่นจังซี้ต้องเว้า
เออ เจ้าก็ได้เฮือนเลยเด้
บ่ดอกได้เว้าดอก
น้องลอยมือตามปัญญาปัญญา
นางลอยคือกันเด้อ เจ้าแห่งบ่มีสิทธิ์หยังแหละนางลอยหั่น
ได้ยินว่าว้าวนะ
หากเขาเอาเรื่องนี้มาแล้วน่าเศร้าโลด
เออบ่
อืม
ได้ยินอยู่บ่เรามันถามนั่น
มีหยังในใจอยู่นะนางลอยนี่ มีหยังในใจว่าออกมาดู มีหยังบ่
คอยอยากได้ห้องน้ำ
หมดเท่านั้นที่
ในใจคอย
เจ้าคิดยังอยู่ตอนนี้นางลอย
คิดได้ข้างหน้า
น่าน
อย่าไปคิดหลายนะโอ้ยอย่าไปได้แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให
ใส่เป็นบ่เด้ ใส่เป็นบ่เด้
ยามมันได้มันก็ได้เองแหละน้องลอย
เอออย่าแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้
อืม
ได้เฮือนแล้วก็ได้ห้องน้ำ
โอ้ยอย่าไปว่าเอออยากได้ห้องนอกห้องน้ำแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ดให้
อืม
นางนุชนางนุชนางดำบอกพ่อจะมาหาบ่าวเล่าวหน่อยเด้ออยู่หันบ่
แม่นเล่าเราไปแล้วบ่ไปเอาขี้เดือนแล้วบ่
ไปเอาขี้กระดือ
อืม
น่าหนูก็น่าคืออะไร
เราจะไปใช้เบ็ดหยังเบ็ดปลาบ่
อ้าว จักโมงเลยนักเรียนคือว่าเลิกเลย
น้องตาม
แม่นใช่บ่จักโมงเลย
เออ
สองโมงบ่
คนเด็กนักเรียนเลิก
สอง
โอ้ย
เลย
เขาบ่ได้เข้าโรงเรียน
เจ้าได้จ้ะ
กันเขาบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่คืออาจารย์แล้วก็ไปมือมืออะไร
สองโมง
ครึ่ง
สองโมงสี่
สองโมงสี่สิบ
สองโมงสี่สิบ
อืม
เลิกเรียนก็เลิกนะฮะย่างไป
บ่ได้เรียนตอนแรกดอก
เขาบ่ได้เข้าตอนแลง
วันจันทร์บ่มื้อนี้
อืม
มันคาน
อังคารว่ามัดมือมื้อนี้เนาะ
วันการ
จันทร์ได้จันทร์เมื่อวานนี่เบิดมื้อ
เอออ้าทุก
ไปชังกันนั่นน่ะเฮ็ดไปชังกันน่ะ
ไปด้วยไอ้เกิ่งไปเบิ่งไปส่องมึงเสี่ยวจะดู
โอ้
อยู่หันจะบ่
ไปแม่เกิงพาจาก
จับเสี่ยวเขาก่อน
ที่เลยที่เตอะ
มืออะไรนะ
เด็
นั่งรถชับไอ้ยลง
น้องลอยไปใช้นั่นน่ะ
ให้กินน้ำก่อน
น่านะเอาอยู่ในกล่องฮะ
อืม
เออบัดคนหนึงอยากไปบัดอยากไปบัดช่อง
ใจก็สิไปเบิด ให้ผัวไปตังมาให้ไหม
สอง
เออ
ผัวไปตังน้ำให้เมียกินมึงดู
อยากไปมันไปมันช่องได้น้องลอยนี่มามามาอีผ้านั่นจับเห็นหยัง
จะเอาบุตร
ไปชังเราตลอดประกร
อืมนางลอยจับผ้าแล้วบาดนี้บ่าวจ่อยอย่าเข้าไปใกล้เด้อ
ย่านนะบาดนี้
โอ้ย เข้าไปใกล้แล้วนางลอยจับผ้าเลย
แม่นบ่น้องลอย เป็นจักอยู่บ่
ลอย เจ้าคิดหยังหน้าตาเจ้าคือเศร้าๆคือบ่มีความสุขแท้บ่เจ้าคืออมทุกข์แท้หน้าตาเจ้าฮะ <laughs> หน้าตาอมทุกข์แท้
อยากไปหาเอื้อยบ่เอื้อยได้ลูกนะฮะ
บ่
อยากไปอยู่บ่
บ่อยากไป
อ้าว
เป็นหยังเนาะ
คือว่าในนั้นบาดนี้เอื้อยน้องกันได้อยากไปเยี่ยมไปยามกัน
เออ เออ
อุ้ยอือน้องอือน้องได้บ่สนใจ
เอา
อาแล้วเว้าไปบาดนี้
คือเว้าแบบนั้นได้
ขนาดคอยมีลูก
เจ้าพัง
บ่ได้ไปเด้ออยู่เรือนเขา
มันบ่ดีเด้อแบบนั้นเด้อข้อย
บ่เว้าได้แบบนั้น
เออข้อยบ่แนะนำเด้อเอื้อยน้องต้องฮักแพงกันปรองดองกันถูกต้องกันเด้อ
เข้าใจบ่ล่ะ
บัดที่ว่าตอนเจ้าได้ลูกเขาก็บ่มาเบิ่งแนวนี้บ่
บ่เห็นซ้ำ
เออบ่เห็นเขามานี่บ่
บ่เห็นเขามาเลย
บ่แสดงว่าเขาบ่ฮู้
อืม
เนาะ
อืม
คือแนวนี้แหละนี่คันเขาบ่มาบอกเจ้าก็บ่ฮู้คือกันว่าเขาสิได้ลูกมันเป็นแนวนั้น ต่างคนต่างบ่ฮู้หั้นแหละ
เจ้าจะว่าว่าบ่บ่อยากมึงอยากไปนี่ก็เอื้อยเจ้า
เอื้อยก็เอื้อยคือกัน
เอื้อยก็เอื้อยคือกัน
ไผบอก
เอื้อยคือกันนั่นแหล้ว
มา มามือหนึ่งมันเว้าไปอย่างหนึ่ง
อืม
มามือน่ะเพราะว่าไปอยากไปอยู่เพราะว่า
มามื้อนี้ว่ารอบบ่อยากไป
คันว่าไปบ่าวลาวก็สิพาไปว่ะเออพาไปพามา มามื้อนี้เพราะว่าอุ้ยบ่ได้อยากไปแล้วเพราะว่า
จักเว้าได้ใดเนาะ
ไอ้เกิ่งบ่สอนเมียเนี่ย
แม่นบ่ไอ้เกิ่ง
ได้บ่เกี่ยวกันเด้อ
นะ
บ่เกี่ยวกันเด้อเฮาเด้อ
บ่ได้สอนนำกัน
เอื้อยเจ้าเนาะไปเบิ่ง
บ่ได้สอนนำกัน
บ่ได้สอนนำกัน
อันเด้เราเว้าไปหน้าข้าเว้าลบหลัง แต่ว่าแม่นความผู้ใหญ่เพิ่นเว้าบ่ได้สอนนำกันนี่หมายความว่า
อืม
เลยพอเดี๋ยวบ่ได้ไป
คิดนำกัน
บ่ได้ไปนะ
คิดคือกันเว้าคือกัน
บ่ พอได้ลูกอันนี้ไม่เห็นไป
เออเจ้าอย่าเว้าแนวนั้น
อืม
มันบ่
อาโก
ข้อยบอกแล้วเขาบอกว่าบ่ให้เว้าแนวนั้นบ่
ถูก
อย่าเว้าแนวนั้น
ให้คิดแนวนั้นเขา
ชื่อตั้งตีนี่
เจ้าสิคิดไปจังแบบนั้นเนาะมันบ่ถูกเลย
เอาเฉยๆแต่ก็ที่เขาจะติด
มันพาไปก็ไป
เหาะยามไปจังไป
อืม
วันนี้ยังบ่มีเวลาไป
อืมคันว่าอยากไปก็มื้อหน้ามื้อในเด้บ่าวลาวเขามาแต่เช้าก็บ่าวลาวพาไป
เข้าใจบ่เรา
โดย
เออ
อยากไปอยู่
ห่านปีดระบาดนี่
ข่อยคิดบ่ได้อยู่อย่างเนี่ยข่อยคิดข่อยลืมคิดแต่ข่อยเว้าก่อน
ปีนได้ คอยคิดบ่ได้
เออ
ได้ดอกลอยแล้ว FC งง
ปีนอีกแล้วปีน
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
ปีนไปปีนมาอยู่
นั่นแหละหมอก็
หัวหมออีกแล้วนี่ก็ดี
หัวหมออีกแล้ว
หัวหมอทั้งผัวทั้งเมียฮู้
ปีดไปปีดมา
อ่ะสบายดีไอ้สร้าง
อ่าสบายดีสบายดีลาลาสวัสดีบ่าวจอย
เดินเดิน
เลยเลย
อะไร
ข่อยห้องเจ้าได้ยินบ่เจ้าเฮ็ดหยังอยู่เจ้านอนเว้นบ่
น้อง
เดี๋ยว
นอนนอน
บุญเพ็ง
ว่าคือสบายแท้เข่านี่เฮิงได้สิเกี่ยวคือยังนอนเฉยอยู่
เดี๋ยวจะได้พ้นก็สิตกให้
หรือ
แบะ
มันตกก่อน
หรือสิให้แบกกับงัวเกี่ยวให้บ่
แบะ แบะลงไปอยู่แบบไง
โอ้ย
พอเราเมื่อยน้ำเจ้าให้นี่เนี่ย
ไม่ใช่เชื่อมาเอาผมผมจะลงไป
ให้นางร้อยซะให้นี่ให้นางร้อยเกี่ยวเอาซะ
เอาเลย
เอาเลยแล้ว เอาบ่ลอย พอนุชเพิ่นว่าให้เกี่ยวโลดให้นี่
ยังได้แล้วเขา
อ่า
ได้
อืมได้เลยเขาได้เลยเนาะเกี่ยวเขาได้เขา
อยากได้ อยากได้แล้วสิเกี่ยวเป็นอยู่บ่
เป็น
โอ้ย
เองตัววงจะบาคันดาเจ้า
พอจะ พอจะเห็นนางร้อยเกี่ยวเข่าอยู่ในไหน
ละปันแล้วนะ
ไปเบิ่งเด้ออย่าอยากเห็น
มีแต่ว่าเป็น
เบิ่งไปได
มีแต่ว่าเป็น
จักแล้ว
นั่นดิไปเบิ่งเด้อหา
นั่นเด้
มัดวัน
ถาม
จักแล้ว
สิ้นนี่
สร้างแล้ว
เอาให้
หมดบัญชินก่อน
วิทย์ไปคำก่อน
เหมือนวันชิน
หมดเป็นชิ้นก่อน
แม่
บนที่มันไม่เบิดจากเธอหรอก
เมื่อใดวันชินนะมันสิหมด
เขาว่าพายุเขาห้องสิบเก้าผู้ใด
เออค่อยๆเบิ่งกับสิบเก้าคนน่ะนั่นแหละก็จังโมเกียวมันนะ
หนักหนาสาหัสได้หรอก ลูกนี่เขามากันเลย
แต่
คันสิเกี่ยวก็เจ้า
มันก็ไปที่จานเซงเกินเหาะ
มันตกแหงของมือได้แล้วนี่นะ
แม่นวานนี่ก็แห้งเติบเลย
ประเดประชา
อยู่เซโนให้เจ้าบ่เห็นที่
อ๋อ
โอ้ยเล็กน้อยก็มันกินปลาเด็กน้ำก็หุยยังมันคุยจากอีหยังบ่
โอ้ย เดี๋ยวบอกกับมันไอเนี่ยนะก็ยอมเลย
ไป
ขนาดข่อยยังอายยังสิว่าเด็กน้อย
ลูกข่อยเดือนสองเดือน
ยังสิเอาอยู่บ่ค่าสร้างน่ะ หรือว่าพอส่ำนั้น อันนี้ถามกันแบบตรงๆโลดได้ตรงไปตรงมา
นะ อืมถามเอ่อ
เอ้า
ผู้อยากได้นะไม่อยากได้
พอลาเป็นหยัง
อ่า ฮะ
คือไม่แมป
ใช่
กล้องค่อย
โอ้ยหัวตกใจอะไร
บ่แม่นเห็นอิหยังบ่แวบๆแถวนี้บ่
ฮะดิฮะดิ ฮะดิ
เอออยากตายแล้วนะจอมันเสื่อมแล้วคะเนี่ยน่ะ
เออ โทรศัพท์เจ้าอันนั้น
อืม
ภาพมันสิตาย
อยากได้แล้วก็สิเอาให้
โว้ เอาตกใจ
อยากได้อยากได้
มากมากนะบอก
อันเงินนะมันมันเมืองพอมันบ่มี
เออ
บ่มีเมืองพ่อบ่
ได้
แม่นไหม
พี่พี่มาอยู่
บ่มันเป็นเถื่อเถื่อๆเด้อเบิ่ง
จอภาพ
ผู้แลเลี้ยวไปผู้
เสื่อม จอภาพเสื่อม
สิเอาเงินให้สร้าง
เออ
คือว่าหายนี่ได้ในหมอ
บ่จับน้องกันนี่นางลอยจับ เออผู้เลี้ยวเบิ่งกล้องผู้อ่ะพ่อบัดนี้
หันมา
แล้วก็สิสี่ครึ่งเว้ย เออ
ยังเหลือเท่าไรบัดนี้ช้าง
เหลือเท่าใด
ห้า ห้าพัน
บ่แล้วมันเหลือที่เหลือได้บัดนี้
เออห้าพัน
โย่
เหลือห้าพัน
พันห้าดิ
เออพะนา
เออเขาเอากลับอันนี้ที
ยังมีอยู่ใช่บ่
อ่ะขอบใจขอบใจขอบใจ
เดี๋ยวเพิ่นบ่จ่ายจะได้เจ้าเหลือหลาย
ขอบใจขอบใจ เอาว่าตีกลับคือพญายแนม
อื ม
พันห้าห้าพันมาท่าน
เหลือพันหาเนาะยังขาดอีกพันหา
จ้าจ้าจ้า
บอกว่าอะไรวะ
นี่ไง
พอลูกตื่น
ลูกตื่นน่ะอย่าเฮ็ดให้มัน
เรียกว่าตกเพื่อน โอ้ย ก็เรียกว่าตกเพื่อนลูกน้องลอยตกเพื่อนพอแห้งเลยพอแหละ
เนาะเนาะ อืม
ฮะดิ
โอ้ยจอภาพโทรศัพท์สิตาย
โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปไปส่ำนี้แหล้วเนาะ
โอ้ยตายบัดนี้
นี่
สู้ๆเด้อนางลอยเด้อ
เดี๋ยวหอด เดี๋ยวก็ได้เองแหละ
โด
หอดยามมันได้
โด
คือกับเพื่อนหั่นแหละใจเย็นๆ
แล้วเข้าแล้วน้ำแล้วจังว่าการเรื่องห้องน้ำก็ดีนี่เจ้าสิขุดคุ้มถ่าบ่
บ่แล้ว
ขุดได้แม่ซะ
คนได้แม่คุมนะ
อันก็เจ้าขุดไวเจ้าก็ได้ไว
เออ
เออบัดสิว่าบ่ได้ได
มันเร็วเขาเร็วน้ำ
น่ะถ้าเจ้าขุดคุ้มแล้วก็เอาท่อมาลงเจ้าก็ได้ไว
อืม
เจ้าสิขุดบ่
บ่
เขาจะขุดคุ้มบ่าวลาวก็จะเอาท่อมาให้
เอ้า เจ้าบ่เจ้าก็บ่ได้เอา
อ่า เอาไหนได
เออ ให้คุดคุมบ่บ่อยากคุด
เออ
คุดคุมไว้แล้วจะเอาทองมาว่างบาน
เออ
อืม
มันบ่อยากคุดเนาะมันจะคุดก็บ่ได้แล้ว
หายทองมาวางลง
อืมจะใช่ไปขุด
เออ
ขุดเองไหน
จะสิให้บ่าวลาวขุดให้บ่
ได้คุม บ่อยากได้ห้องน้ำมันบ่อยากคุดคุดไปเด้อ
บ่ดูหาให้บ่าวลาวขุดให้บ่
ให้หมอเราขึ้นให้
จะบ่บ่ไอ้
ให้บ่าวลาวขุดให้ว่าซั่นเป็นตาแพงอีหลีเนาะ
แม่บ่มี
ไก่บ่เราคุดให้
ว่าเป็นตาแพงอีหลีให้บ่าวลาวขุดให้ว่าซั่นเอ้ยคักอีหลีปะ
เจ้าคือบ่คุดน้องลอย
ข้อยบ่เป็นข้อยขุขุดนี่
เด้อ
ให้ขุดคอยขุดคอยก็เอาเท่านั้นแหละห้องน้ำตัวนั้นก็ดี <laughs> มันก็เป็นห้องน้ำข่อยตัวนางลอย
เอาไม่ใช่เป็นบ่เป็นดอกแค่นั้นน้องลอยเนาะเผื่อจะชิมาอันนั้น
เออ เฮ้ย
ทำไม
อยู่ว่าใกล้ๆนะ
อ่าสบายดีนางลอย
อะไร
สบายดี FC
อืม
สาวไล่บ่าวจอย
โดยโดย
ช่อง ลืมเลยได้นะบ่าวเล่า
บ่าวลาวสวัสดีบ่าวลาว
ลืมได้
คือว่าความจำบ่ค่อยดี
กล้อง กล้องกล้องในขามไปเลยได้ตลก
บุญมีเป็นหยังตกเปบ่บุญมีตกแล้ว
โอเคพี่น้องนะจบคลิปเนาะเราสิไปเมื่อละบัดนี้ทำเลย
คือตื่นไว้แท้คือว่าหากนอนของใดเนี่ย
อ่ะสบายดีสบายดีสบายสบายดีบ่าวลาว
สวัสดีป่ะลูก
น้องลอยสิไปใช้นั่นน่ะ
อืมให้อยู่ดี
ไปกินน้ำ
ไปกินน้ำ
มีแฮง จะได้ความใครจะมีเด้อบ่าวลาวเด้อ
ใช้ว่าผัวไปตักน้ำให้นะ
ไปเด้อมันยืนมันยืน
บ่เห็น
บ่เห็น
แม่
อ๋อ
มื้ออื่นบ่ได้มาบ่
แจ็คพักมากันน้องเพลงมานี่ที่ถามเร็ว
คือว่าบ่
ป้าลุงถามหานี่เร็วๆ มาได้ไหม
คือว่า
เดี๋ยวมามื้อหน้าจะไปซื้อขนมมาให้ดอก มาได้ไหมบัดย่านเชย
มากมากนี่เออมาเฮ้ย
หรือให้ไปมา
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ช้าบ่
ขามาก่อนได้อย่างห่างนะ
ขอมาก่อน
ขามาก่อนได้อย่าพามาก่อนได้
ถ้าเจ้า
สิได้ถ่ายให้คนเบิ่ง
อืม
นี่
อย่าพาใจเย็นๆนายเกิง
บ่ถามก่อนจะหน่อยว่าเฮามาจะได้ว่าผิดว่ามันจะมาก่อน
สบายดีน้องมันเพลง
สบายดี เฮ้ยบ้าลูก
เออ
มันมีคนอยู่
อ่าเท่าขู่ผัวเมียนี่หักกันได้ลี
อืม
หักกันได้ลีพุ่นโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย ขอจบคลิปไปก่อนเด้อพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะสวัสดีและสบายดีสบายดี กับคลิปนี้เนาะพี่น้อง。